สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดต่อจากครูออยนะคะ ในท่า Janu Sirsasana B ท่านี้เท่าที่สังเกตผู้ฝึกส่วนใหญ่จะเหมือนกับนั่งทับส้นเท้าไปเฉยๆ โดยไม่มี Key Action อะไรเลย วันนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่เราควรใส่ใจกันบ้าง การเข้าท่าเริ่มจากเหมือนเราจะทำ Janu Sirsasana A เลยนะคะ เปิดสะโพก ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ยกสะโพกขึ้น ให้ส้นเท้าอยู่บนฝีเย็บและด้านในของเท้าอยู่ใต้ต้นขา หรือเราอาจจะพอยปลายเท้าไปด้านข้าง ส่วนองศาของขาในท่านี้อยู่ที่ 85 องศานะคะ เอี้ยวลำตัวมาหาหน้าแข้ง ดึงขาเข้าไปในเบ้าสะโพก หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกพับตัวลง สีข้างสองข้างยาวเท่าๆกัน สำหรับบางคนที่ทำท่าแล้วรู้สึกเจ็บเข่า ให้นำผ้านะคะมารองใต้เข่าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ Janu Sirsasana B ในอาทิตย์นี้หวังว่าคงจะได้จำทิปส์ต่างๆไปใช้พัฒนาในการฝึกกันบ้างนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าเจอครูนิกในท่า Janu Sirsasana C นะคะ ติดตามกันค่ะ